ด้านเลข IMEI อยู่ด้านนี้นะครับ แล้วก็มาซิมด้านซิม หลังจากนั้นเอาด้านที่เป็นทองซิมขนาดกลางนะครับ ซิมทุกวันนี้จะเป็นสามไซส์แต่เราเอาขนาดกลาง เอาด้านทองเหลืองคว่ำลง เข้าหลามตัด เสียบเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวหาอะไรเสียบเข้าไปแน่นๆ อ่าโอเค เสียบเข้าไป รอสักครู่หนึ่งไฟสีน้ำเงินจะติด แต่ถ้าไม่ติดนี่เอาไปชาร์จแบตก่อนนะครับ แสดงว่าแบตไม่มี หลังจากเสียบเข้าไปเรียบร้อยแล้ว เรามาที่มือถือ พิมพ์ข้อความนะครับคำว่า monitor หนึ่งสองสามสี่ห้าหก M O N I T O R หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ติดกันเลยนะครับ เอส เอส ไปเบอร์ที่ใส่ในเนี้ย ในซิมที่ใส่ใน จี พี เอส ส่งเข้าไป หลังจากนั้นมันจะตอบมา เอ พี เอ็น โอ เค หลังจากนั้นอีกข้อความหนึ่งก็คือ เอ พี เอ็น หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เว้นวรรคแล้วตามด้วย True ซิมนี้ยี่ห้อ True และเครื่องมันจะตอบมาว่า เอ พี เอ็น โอ เค นะครับทำสองข้อความนี้เสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็เข้าไปล็อกอินดูได้เลยนะครับ วิธีการล็อกอินก็คือ ใส่เลข IMEI ที่อยู่ข้างเครื่องเข้าไปในบรรทัดแรกเลือก login by IMEI ใส่เลข IMEI เข้าไป password ด้วย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ติ๊กจุดสีเขียวเพื่อช่วยจำแล้วกดคำว่าล็อกอินเข้าไปก็จะเจอตำแหน่ง เบื้องต้นมีแค่นี้ครับ ผมสำหรับรุ่น c เก้า